อาหารเช้าของข้อย มันคืออะไร อาหารเช้าของข้อยแม่นบ่ อันนี้เลย อาหารญี่ปุ่นค่ะ <laughs> โอ้ย หาที่ตั้งก่อน เพราะเรากินอาหารญี่ปุ่นจ้ะ ญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งที่คนนิยมมากมาย นี่เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่คนนิยมมากมาย แล้วข้อยก็เปาะไข่ใส่ อาหารเช้าของข้อยนะคะ ง่ายๆ ค่ะ แล้วก็ข้อยก็จะซอยหอมใส่ ใส่กะหล่ำแหน่นิดนึง มีผักแหน่ เห็นว่าก็ได้ ซอยผักใส่นิดนึง อันนี้อาหารเช้าข้อยเด้อ เช้าจริง คืออาหารคาบแรกของข้อย ข้อยก็จะใส่กะหล่ำลงไป แล้วก็น้ำร้อนยังอันนี้อยู่เนาะ น้ำร้อนก็ยังเดือดอยู่ แล้วก็ซอยหอม ต้นหอมใหญ่ลง นี่จ้า เครื่องปรุงค่อยใส่ทีหลัง แบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลย นี่ แล้วข้อยจะเทน้ำร้อนใส่ แล้วก็ปิดฝา นี่คืออาหารเช้าของข้อย แล้วก็ปิดฝาด้วยจานจ้า แบบนี้เลย ปิดค่ะ มันสิได้สุก เอาใส่นี่จักหน่อยแหน่ ใส่ต้นหอมจักหน่อยแหน่ <laughs> นี่คืออาหารเช้าเด้อ มากินนำข้อย สิแซ่บบ่ แซ่บอยู่แล้วแหละ อาหารญี่ปุ่นน่ะ ใครกินก็ติดใจนะคะ จะบอกให้ค่ะ ต้องกินนะ เพราะว่าต้องกินยาอาหารหลังอาหารสินะ รอดูนะคะ อากาศเย็นนะหมู่เจ้า วันนี้อากาศเย็นมากมาย แล้วก็ช้อนค่ะ บ่วงนะคะ ค่อยใส่บ่วงนะ เออ ตะกงตะเกียบ เกียบอยู่ไส ว่าสิใส่งานตะเกียบหาบ่พ้อ คนละอัน นี่ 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 อันนี้เลย คนละอันก็ใส่ได้คือเก่าล่ะ ไม่เหมือน แต่คู่กันได้ เบิ่งดูว่าสุกไป ก็น่าจะสุกแล้วนะ เออ ก็น่าจะสุกแล้ว ปิดจักหน่อยแหน่ เดี๋ยวสิท้องอืดท้องเฟ้อ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า เดี๋ยวท้องอืดท้องเฟ้อ แต่ข้อยเป็นคนมันมักกินอันนี้เด้อ หอมใหญ่น่ะ หอมใบใหญ่ๆ น่ะ นี่เลย เคยชอบไหม น้ำลายแตก ก็มีเครื่องปรุงนะคะ รีวิวค่ะ อันนี้กระเทียมเจียว เจียวกระเทียม อันหนึ่งก็เป็นพริก อยู่ที่เดียวกัน ซองเดียวกัน อันนี้เครื่องปรุงพริก ก็รู้ๆ กันดีนะว่า อาหารญี่ปุ่นใครก็ทำเป็นค่ะ เฮ็ดง่าย พกพาได้สะดวกทุกที่จ้ะ น่าจะพอแล้วนะคะ หาเพื่อนคุยสิคะ จะได้ไม่เหงา ข้อยก็นี่เลย เอามือสีกเลยก็ได้ แต่อย่าเอากรรไกรตัดนะคะ ข้อยอยากกรรไกรตัดเนาะ เอามือสีกก็ได้ดอก พกพาสะดวก จะเข้าป่าก็เอาขวดน้ำร้อนไปด้วย แล้วก็หาตลับที่มันใส่ได้น่ะ เทน้ำร้อน แกะมัน อันนี้ใส่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ว่าซั่น กึ่งสำเร็จรูป สะดวกพกพา มันจะว่าบ่ อิหยังสิสะดวกส่ำมันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็เทียมเจียวจ้ะ ข้อยบ่ใส่อิหยังเพิ่ม ไม่ใส่พริกใส่อะไรเพิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวจะแสบท้องไป นี่เห็นบ่ สะดวกกิน สะดวกพกพาง่าย ซื้อมาเก็บไว้ในตู้ก็ไม่บูดไม่เน่า แต่ก็ต้องใส่ผักใส่อิหยังแหน่เด้อ อย่ากินอันแต่อันบะหมี่หรือมาม่า เพราะมันจะเป็นขี้หมึกเหลือง ต้องใส่ไข่ใส่ผักนำเด้อจ้า เป็นจั่งใดสิแซ่บบ่ เดี๋ยวสิซิมให้ดูนะ ยี่ห้อนี้หมู่เจ้าเคยกินไหม แซ่บค่ะ ฮ้อนๆ โอ้ตาย เหี่ย <laughs> นี่เลยจ้ะ แซ่บค่ะ ลองแล้วค่ะ ข้อยลองแล้วเด้อ แซ่บยี่ห้อนี้ หลายคนอาจจะกินมาก่อนหน้านี้แล้วหลายปี เช่นเดียวกันกับข้อยที่กินมาหลายปีแล้ว กินตั้งแต่เกิดไหม แซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ไผบ่ได้เคยกินอันนี้ ช่วย ข้อยจำความได้ว่า แต่น้อยๆ บ่มีเงินซื้อเนาะ แม่ซื้อให้จั่งซี้ห่อหนึ่งซี้ ต้มใส่น้ำหลายๆ แล้วก็เอาข้าวเหนียวจ้ำแหมกับน้องแหม ห่อเดียว ต้มใส่หม้อ บ่ได้ใส่หยัง เงินซื้อไข่ก็บ่มี เอาข้าวเหนียวน่ะจ้ำ แล้วก็กิน ย้อนทุกข์ย้อนยาก แซ่บเด้อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อาหารสุดฮิต บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่าซั่น มาสิว่า ตัวหอม แซ่บ ซื้อน้ำหลายโพด ย่านนั้นมันบ่ท่วมไข่อะนะ ถนัดขวาค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยน เวลาใส่ตะเกียบกับส้อม ข้อยสิเปลี่ยนตลอด ถนัดขวาเนาะ คีบซ้ายก็คีบบ่เป็นนะ มโนว่ามีลูกชิ้น ลูกชิ้นเด้งๆ ยัดใส่ปาก มโน ลูกชิ้นทิพย์ ลูกชิ้นทิพย์ รถมาผ่านหน้าบ้าน ช่วงนี้รถแล่น แถวนี้มีบ้านพัก มีแบบคนแก่อยู่นะ มีรถพยาบาล ก็จะย้อยแท้ ก็จะย้อยแท้ กินเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็รับประทานยาต่อ กินยาต้องกินน้ำตามหลายๆ เด้อ เพราะว่ายามันจะบ่ได้ค้างอยู่แถวนี้ มันจะได้ไตเราจะได้ไม่มีปัญหา แซ่บจ้ะ <coughs> เดี๋ยวสิออกไปนอกบ้านแล้วจ้ะ จะไปหาเลาะค่ะ กินอาหารญี่ปุ่น ตามด้วยกินยาหลังอาหาร บัดนี้ก็สามารถออกไปเพ่นพ่านได้จ้ะ ปลอดภัยแล้ว ไปก่อนเด้อจ้า